สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่2มีนาคมคริสต์ศักราช2025นะครับเป็นวัน ประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะครับที่ เราได้เริ่มต้นใหม่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ในโอกาสนี้เราจะร่วมกันนมัสการพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ด้วยใจที่ขอบพระคุณ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการฟังพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่23ข้อ1ถึง6จากนั้นเมื่อเราได้ฟังพระคำของพระเจ้าแล้ว ขอที่ประชุมจะถวายเพลงนมัสการเฉพาะท่อนรองรับด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการตอบสนองต่อความรักและความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่มีต่อเราครับ พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลง ที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้า ไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้า ไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงทุกเมื่อเช้าคำพันพวน ความรักเมตตาของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวนทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมื้อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ แม้ข้าพระอง องค์ จะเดินฝ่าหุบเขา เงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้แก่ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่
ฤดูเวลาไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราตะวันจันทรพามอนปักษา ข้านาป่าไม้ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงรักเมตตา
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมือเช้าค่ำความเมตตามีไม่ไหว เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคง จะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ
พระเจ้าทรงยกโทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิตอยู่ไกลทรงช่วยแนะนำคำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือ ที่จะนับได้
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมือเช้าค่ำความเมตตานี้ไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกมือเช้าค่ำความเมตตานี้ไม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์
ในพระธรรมอ่านสลับ สดุดีบทที่ 89 ข้อ 1-8 ผู้นำจะเริ่มอ่านก่อนแล้วก็ตามด้วยพี่น้องนะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคง ของพระองค์เป็นนิจ ปากของข้าพระองค์ จะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์
ข้าพระองค์กล่าวว่าความรักมั่นคงของพระองค์จะตั้งอยู่เป็นนิจ พระองค์จะทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์
พระองค์ตรัสว่าเราได้ทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือก เราได้ปฏิญาณกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า
เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจและจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์
ข้าแต่พระยาเวห์ฟ้าสวรรค์จะยกย่องการอัศจรรย์ของพระองค์และสรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์
เพราะผู้ใดบนฟ้าจะเปรียบกับพระยาเวห์ได้ ในบรรดาบุตรของพระเจ้าผู้ใดจะเหมือนพระยาเวห์
พระเจ้าทรงเป็นที่เกรงกลัวในสภาของผู้บริสุทธิ์ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้นที่อยู่รอบพระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพผู้ใดทรงฤทธิ์เหมือนพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์
ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์นะครับ ในเวลานี้เราจะร่วมกันเปล่งเสียง สรรเสริญพระเจ้าด้วยความเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงนำการพลิกฟื้นการอวยพรมาสู่คริสตจักรใจผูกพันครับ ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเป็นเสียงไปทั่วฟ้าจนพ้นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามและใจให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองรวมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้
คือวันแห่งการสรรเสริญ
สรรเสริญพระเจ้าครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่4ข้อที่11ได้บอกเราว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริ พระเกียรติและฤทธิเดช เพราะพระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งและสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่ และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ ในเวลาต่อไปนะครับให้เราถวายเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงที่ชื่อว่า พระองค์ทรงสมควรครับ วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราอยู่ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการส รรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ โอกาสต่อไปเราจะถวายเพลงพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รักครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รัก พระคุณพระองค์ไม่สูญหาย ข้าไม่ขัดสน มากนัก เพราะทรงพิทักษ์รักษาไว้ พระองค์ทรงนำให้ข้านอนลง ในทุ่งที่หญ้าเขียวสดมี ทรงนำวิญญาณข้าไปริมทาง ทรงเลี้ยงด้วยที่อาหารดี แท้จริงความดีความรักมั่นคง จะติดตามข้าตลอดไป และข้าจะอยู่ในพระนิเวศ พระเจ้าของข้าเสมอไป เมื่อเดินตามภูเขาเงาความตาย ไม่กลัวพระเจ้าทรงอยู่ด้วย คาถา และท่านประกองพบยน พระองค์สถิตอยู่ชูช่วย